สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะมื้อนี้กะพาพี่น้องเขาโคเขาปลาคือเก่าแหละค่ะ กับกรรณิกาชาแนลเนาะค่ะ พามาหาเห็ดค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับมามื้อนี้พิกัดบาละเวียงเด้อ
พิกัด
สิหมานบ่
บ้านละเวียงค่ะสีมานบอเนาะพี่น้อง
ไป ไปหาเมืองสิเห็นบ่ครับ
นี่ค่ะ
ไปรุ้นกัน จะมีเห็ดนี่หยังให้เก็บเนาะครับมื้อนี้ แต่เห็ดปวกก็สิหาหยัง
โอ้ ย
ฮะไม่หยัง ป๊าดพี่น้องพอแล้วพอแล้ว โอ้ยมาเลยกับพ่อเลยครับ
ดอกแหลกแหกมัน
โอ้ย
อุ้ยดอก
เฮ้ยเอาตาออกมึงตาตาป๊าดเห็ดปวกตาบครับ อีบดอกครับดอกดอกดอก
นี่
ดอกใหญ่ๆเลยครับนี่
ดอกแหลกแหกมันของเฮาค่ะ
อู้ยเต็มจอเลยครับดอกนี่
งัดเลยเด้อ
งัดเลย อู้ยพี่น้อง ใหญ่ๆครับนี่
โอ
อู้ยด้อกแรกครับ
ยนี่ ดอกแหลกแหกมันค่ะเห็ดปกตาบค่ะ
หลายมันมันเลยเด้อครับ มันนี่มันมัน
มันมันค่ะ
ดอกแรกแหกมันครับ กอแดงครับนี่ เห็ดก่อแดง
ก็ขอแสดงความเสียใจกับ เหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูเด้อค่ะพี่น้องเมื่อวานเหตุการณ์สะเทือนขวัญเนาะ
แม่นคนเห็ดกัดโอ้ยใจอำมหิตแน่ครับพี่น้อง
ขอแสดง ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะกับพ่อแม่ของผู้ปกครองทุกท่านเนาะค่ะ พ่อกับไผไผกับบ่อยากพ่อเนาะค่ะมันเป็นเหตุการณ์บ่คาดคิด แบบสาวกรรณิกากับหูสึกสะเทือนใจแห้งกับเหตุการณ์นี้เนาะค่ะก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ
ลูกหลานกำลังนอนเนาะครับช่วงนั้นเอ้ยพี่น้อง
โอ้ ไปหาต่อ
ไปจังเห็ดได้
ตายตาย
ก็ ลูกหลานใต้ก็สิบ่ฮู้ว่าเจ้าของใต้ดอกครับเพราะว่า เด็กหน่อยกำลังนอนเนาะ ยิ่งแบบเผาขนเลยครับโอ้ยตาย ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับก่อแดงครับ โอ
อุ้้ยดอกไงค่ะ
ยดอก นี่พี่น้อง ก่อแดงพระพี่อีกครับ
ฮี
จุ่มงามๆแข็งๆเลยครับ มานี่อีกครับนี่อีก
ต้องเปิดใบหาเด้ เพราะว่าบางหนึ่งก็ย่างมากก็เห็น อยู่ในใบตาด
มาตัวนี้ดอกใหญ่ครับ โอ้ย
นี่
อีพี่น้อง นี่ เห็ดก่อแดงครับเดี๋ยว เอา
มาแล้ว
บ่มีคนครับมื้อนี้เงียบ <laughs> ไปคุณครับ
เงียบเนาะ
มีอีกดอกหนึ่ง
ดอกงามเลย
เฮ้ย
กำลังขึ้นเลย
กำลังจูมเลยครับ เห็ดก่อแดงนี่ครับนี่
ดอกบ่ค่อยเต็มร้อยปานใด
เงี้ย อุ้ยพี่ต้นเต็มรอยอยู่พี่ครับนี่งามๆเลยนี่
ไหน มันเป็นเต็มร้อย
นี่งามครับ สีแดงเจียมๆแล้วครับนี่ กำลังขึ้นไม้ครับตุ้ม
ขาขาวดีค่ะเนาะ
เห็นอย่างเห็ดก่อแดง
ก็แดงที่เก่า
ตุ้มหนึ่งครับดิ
วนไปวนมากับผม ดีดีเถอะ
ก่อแดง
งามๆเลย
หมานหมานก่อแดงแล้วมันนี่ หมานอีกแล้วพี่น้อง
เขียวงามๆเลย
โอ้ยดอกงามๆเลยครับ ไข่เขียว
ได้เก็บเห็ดไข่ดนละเก็บแต่เห็ดปวก
เนาะ ไข่เขียวครับ เก็บทุกเห็ดครับวันนี้
โอ้ยขาอย่ะ งาม
งามสิมีเห็ดบ่เนาะ
สมบูรณ์ เห็ดไข่ค่ะ ตุ่มงามๆเลยพี่น้อง
มา ไข่ขาวนี่ไข่ขาว
หาทางสู้ก่อน
หายหายไปครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวงามเลยได้ หอม
อุ้ยขาเนาะ
ขาลึก
ขาใหญ่
ขาขายาว กล้าพออย่างเนาะอื่น
ดอกใหญ่ไฟกับพริบ
บักยางดังเลย
ดอกใหญ่ไฟพริบวิบวับ
เฮ้ยไม่หยัง โอ้ยเห็ดไข่ เห็ดไข่หยังล่ะ
เห็ดไข่เขียว
โอ้ ยดอกไงแท้ อ้าพี่น้อง
ดอกใหญ่ไฟพริบวิบวับเลย้นี่มันมา
โอ ย ดอกใหญ่ๆครับนี่ อืม
เห็ดแดงค่ะอันนี้ มันนี่ก็รถเห่าพี่น้อง
หืม
มันนี่ก็รถเห่า เอาของไปฝุ่นก่อนละหอยลบเนี่ย
จักสิมานสำใดพี่น้องมื้อนี้เนาะ เห็ดก็เริ่มหายากแล้ว
แต่ว่านี่ก็ถือว่าพออยู่นี่อาจจะมีของคนเขาเขาคนเฮา เฮ็ดดอกงามงาม
ก็บ่จัก
เดี๋ยวเฮ็ดเด้อ
เฮ้ย
โอ้บ่แม่น
อืม ตาเปลี่ยนสีพี่น้อง มา ก่อแดงแล้วครับ หาเห็ดรวมมานี่
ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดแดง ตัวนี้บ่แม่นเห็ดก่อเด้อเฮ้
นะ
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดน้ำหมาก
โอ้เห็ดไข่ขาวครับ
ไข่ขาว งาม
นี่
อย่าให้สะท้อนเด้อเอาดีๆเด้อ
เอา
เฮ้ยมีเจ้าของ
จะของก็เอาไว้นี่แหละ
พอแล้ว
ไข่เขียวครับ
ดอกงามเนาะหักแต่ถากก็กินไปเนี่ย ไข่เขียวดงนี่ดอกงามขาใหญ่ขาเหงาครับอืม
แมนใหญ่ผม เปิดดูครับ นี่ไข่เขียว
ไข่เขียวค่ะ อุ้ยโขงดีเนาะค่ะ
พี่น้องกำลังตุ้มเลยครับ เห็ดไข่ ตุ้มนึงครับนี่
จึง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 
อุ้ย เห็ดปวกไฟครับเห็ดปวกไฟพี่น้อง
มัน
อุ้ย
นี่กนิกาเจอเห็ดปลวกไฟแล้ว
นี่ เอาเลย อุ้ยอีกจุ่มหนึ่งเห็ดแต่ไงเนาะ
แม่นถ้าเบิ่งจุ่มนั่นดอกใหญ่ๆได้งัดได้งัดได้งัด
อุ้ย
นี่สามดอกไว้เบิ่งตู้ฝุ่นมานี่
นะ ไป
อีกพี่น้อง
เอาเปิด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 
ว่าจะสิบ่มีหมู่เขาติล่ะ
อุ้ย ดอกใหญ่ครับพี่น้องนี
ห่มานอีกแล้ว
หมานหมาน
บ่ได้เด้อมันสิแตกเด้อระวังเด้อ
อุ้ย
ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่กันเด้อค่ะ
นี่พี่น้องสีดอกใหญ่ๆปังๆเอาใหม่คัดคอไว้พี่น้อง
คัดคอไว้แต่มันสิดีด
เนียนเดี๋ยวมาเมืองความงามครับอุ้ย
อุ้ยนั่นเห็นบอกบอกว่าให้คัดไว้คัดไว้
อุ้ย นี่ได้อยุจ้า
เอาขานำลงใส่อีกเออนั่นละ
ฮะ เอา
ลุย
ลุย อุ้ย
โอ้ย โอ้ยหมาน
หมานอีกแล้วพี่น้อง
นี่ อึบ โอ
เอ้้ย
ย กำลังงามๆเลย
คัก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 
เดี๋ยวตัวนี้งัดบ่ถึก เอ้ย
<laughs> จักดอกมูนี้ประมาณมูนี้สี่ดอก รวมกับตัวเก่าเป็นหกเนาะเจ็ด
เป็นเจ็ด
โอ้ยขาพี่น้อง
อ่า โอ้โอ้โอ้ โอ้
นี่ครับพี่น้อง
ชิชิ
เอามาตั้งฝีอีกมึง
มัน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 
นี่ งามครับนี่พี่น้องเคลียร์ไปเคลียร์มาพออีกสองครับ
โอ้อยู่ในหัวเข่า
เกือบเกือบหนีไปทางไม่ล่ะ
ดีบ่ทับเอาแตก
เออโอ้ยพี่น้อง นี่ เบาสุวิดยางนี้พวกเนี้ย
กันนี้ก็บ่ทันนี้เนาะ
เห็ดแดงสอง เห็ดระโงกครับนี่ ระโงก นี่ไปทางไหนเนาะ
ดอกเหลือง บ่แกงบ่ตัวนี้
งานหนึ่งนั้นได้หมู่บักอย่างไง
เบิ่งติล่ะอะ บังได้ไหมติเนาะ
แม่น
อ๋อนี่คือจะงาม
โอ้ยสองผุดว่าจะดอกเดียว <laughs> อ่ะ
ไปเห็นแล้วเขาก็เลย
หมานคู่หมานคู่
อืม เห็ดไข่บิง
ไข่ขาวครับ
มันบิน
ยิงก็ยังงามอยู่เลยแข็ง
มันงามบ่ หอม
หอม
ปน
โอ้กี่เท่าครับ
แม่นอยู่เด้เนาะ
เมียน โอ้กี่เท่า หมนอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย เห็ดก่อแดง
ได้บ่เนาะ
ได้ยังมั้งแข็งอยู่ อู้ก่อแดงครับ พี่ดอกนึงมาพี่ นั่นครับพี่น้อง เอายื้อเอา
ไข่ค่ะพี่น้อง ตูมเห็ดไข่ สองตูม บาสุวิทเขามานำบ่ทัน บ่ได้ โง่มาหาสายน้ำแล้วค่ะพี่น้อง
หมูหมูหนึ่งครับผม
จุ่มหนึ่ง
<laughs> จุ่มเดียวครับ
สิมาเลาะสายน้ำเด้อค่ะ
เมียน
บากนี่
เขาบอก
สิมานบ่ได้ยิน
เขาบอกพิกัดมา
เพิ่นบอกมาว่า
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ
เออ เพิ่นไปได้จุ่มจุ่มแม่นบ่น้อ <laughs> ถ้าลุ่นลุ่นลุ่นค่ะ
รุ่นรุ่นครับใหม่ มือห้อยเกาครับ
อุ้ย
เลาะมองเกากันพี่น้อง ไปมองไม่ เห็ดละโงกพี่น้อง
โอ้เอาหมดเลยเห็ดแดงแต่ได้เขาเห็ดแดงหมดแล้ว
ฮะเห็ดละโงกครับ
ขาว
งามอีกแล้ว
เลาะไปทัวเด้อพี่น้อง
แมน
เลาะสำรวจไปทัวทัว
เห็ดละโงก
ตรงนี้ค่ะ
นู่นนู่นนู่นบาน
นะครับ นี่ เอาเลี้ยงเลยครับ
เลี้ยงเลยค่ะเลี้ยงเลยเห็ดละโงกขาวค่ะพี่น้อง หักดอกง่ายๆ
นั่นนะ โอ้เลี้ยงเลย โอ้ย นี่
บ่มาเห็น
นี่
มันจะทางไหนขึ้นได้หลาย
ตาเพิ่นมาหาคือกันเนาะกัน
โอ้
แมน
ปวกแดงเลยนะ โอ้ ไอ้มาแต่แถวใดเฮ็ดปวกนี่
โอ้ยมาแต่ดง
โอ้ย ดงบาดละเวียงครับ
บริเวณคนค่ะ
โอ้หลายป่ามื้อนี้ ดงเขาบ่ดงบันซานแต่เขาบ่
<laughs>
ปั่น
บอ เห็ดแดงครับนี่
เดี๋ยวเจ็ดแดงขับอยู่ไปสิบ่ได้
ฮะ เอา
ปวกมันก็ออกต้นหม่องต้นบอนคือกัน
เจ้า ไง
ไงอีกแล้วพี่น้อง
ละโงกเขาไง ไงก็ไงโพค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮามาสำรวจ ปลาเฮ็ดปวกเนาะค่ะเพิ่นบอกมาลงมาจนสุดแล้วค่ะ
โอ้
มาโกนิโปม <laughs> สรุปแล้วมาโกนิโปมค่ะพี่น้อง ขวยหลายหลายมาปอคนเพิ่นโกนิโปมหลายหลาย
นี่ เอายังล่ะใส่
นี่ขวดในหลังข่อยนี่มีอยู่
เอา
ให้บ่าวสุเวทโกนิโปมไปปนใส่เห็ดไข่เนาะ
ดูสิพ่อเด็ดปนหมดแล้ว
เอากับปนใส่กับเห็ดไข่
ว้าว โอ้ยนี่นี่นี่
ห่อแล้วนะ
มาแล้ว
เร็วเนาะมา นั่นตื่นตื่นเองว่ะ
เฮ้ยเสียมเลย
เขาดีคือกันเด้อ เตรียมหน่อยๆนี่ก็กวนอีโปมถึงอยู่ อย่าไปกวนตรงรากไม้ก็แล้วกันนะคะ
ก็แล้วก็ไป
ถึงบ่ล่ะ ตัวนั้นมันหล่อซื่อๆมันอยู่บ่ลึกตัวนี้มันบ่หล่อแล้ว กลไปกลมางูหูหาย เอาจากซิปโตนี่นะไปปนใส่เห็ดไข่
อืม อู้พอโพดปวก เดี๋ยวอืม เออ
นี่แหละเห็ดปวกก็ออกไปตัวถีบกันย้อนมันมีอยู่จังซี่แหละ
อืม
ได้อีกแล้ว
อืม เอ้ย
ตัวที่สามค่ะพี่น้อง เอาสิบโต
ตัวปนมันโพกปวกเลยนี่
ป่วยจีโปม มันหูอันบ่
บ่
มันหูบ่ตันมันบ่อยู่เลย
ยังไง
ยังล่ะ ขี้กะเลย
จะเลย
ตัวนี้หายไปจ่อยบ่ได้กินค่ะพี่น้องค่าหาใหม่
หากใหม่แล้วเสียมซับหากใหม่ก็พอขาด
ได้อีกแล้วหนึ่งตัว พออีกแล้วนะคะ กลไปเรื่อยๆ เขาเจ้ากลได้หลายหลายเลยเนาะ ก็อยู่ในหมองเก่าว่าเขากลไปบ่ได้แหละนี่ อืมแต่สิบ่ได้
ใช่แล้วเนาะ
อย่างงี้ว่าออกข้างเปรี้ยวเนาะ <laughs> เอาเครื่องทางเลยเฮ้ยหาโต้ละ
อืมคือหาย หาย หูหาย บ่เห็นหูนี่หาย
กลางทางเลยค่ะพี่น้อง
อยู่
บ่อยู่จะได้เนาะ
นี่
อุ้ย
อุ้ยเฮียเฮีย
ตัวที่หก
นั่น
เอาตัว
นั่น
แล้วก็ขาดแต่น้าเจ้านี่
โว้ย มืออีหลีกะสิบ่คุมเลย
พี่น้องให้ปวกเขาใหญ่ ให้ปวกเขาใหญ่ เอ้ยมีแต่เฮ็ด ขาสีแกแดได้นี่ เต็มเอเล่อยู่ โอ้ย
หูใหญ่ อยู่กับปวกพอดีอ่ะ
ห้องปวงไม่อยู่สมองซะพอเห็ดปวกมันเกิดไปทั่วป่าเนาะ
นี่ นี่
ได้อีกแล้วหนึ่งตัว ใกล้จะฮอดสิบตัวแล้ว
อยู่บ่เลิกเนาะ
อืมดีอยุ่นบ่เลิก
ถ้ากลอยู่
มือหลังมาหาคนนี้โปมบ่วะ
บ่หูวะ
<laughs> ผุนคุ้ยบ่ไงเลยผุนไป
เฮ้ย
ตัวนี้อยู่เป็นจุ่มเลยอุ้ยยุง สิมาปนอีโปมต้องพกยากันยุงมานำ เนาะ เบิ่งมันบินวงวีวีวี อย่าบอกก็ได้ว่ามันสิไปหาหูนั่น
ตัวนี้เปรี้ยวมัน
คุ้ยนั่น
อู้คือหูใหญ่
แล้วนั่นเด้เห็นขาเลย
ไม่ขา
มันหักไหม
โอ้หักใหม่
<laughs> เบิ่งกลไปแป๊บเดียวเองอยู่ตื่นๆเองค่ะนี่
นี่ไง คนใส่ปลาทูเค็ม
จะไปตู้เค็มจะเฮ็ดไข่แหละสีเป่าแป๊บเดียวเองค่ะพี่น้อง
แซ่บ เออตัวใหญ่
ได้แล้วอู้มีตัวใหญ่ให้เบิ้งสี่เบิ้ง หันหลังมันมา บ่ได้หันหลังเก่า
เนี่ย
หันหลังอีโปม ห่วย ถ้าเป็นหูตันจังสีอยู่เด้อค่ะ
แม่นบ่
แมน หาหูผัววัวแค่นั้นแหละ หูไปข้างค้าง โอ้ยุงหลาย มาลึงทึ่งคือเลยยุง
เปรี้ยว
เอ้ย เห็นบอกว่าแป๊บเดียวหัวจ่อย
นี่โอ้
ตัวใหญ่ๆเลยนี่
ตัวใหญ่
คนต่อแล้วค่ะพี่น้องพอได้ไปปนเนาะ
จกมาง่ายบ่ได้ อย่า
อย่างที่เคฟอย่าจกมาไง
เห็นหูตี
บ่เห็นกะไปหาหมองใหม่ หวยมันเต็มอยู่ ไป ค่ะพี่น้องตอนนี้เขาก็อวยออกแล้วเนาะค่ะ หนทางอีกยาวไกลขี่รถเข้ามาบ่ยางลึกเลยค่ะเพื่อสิมาตามหาปลาเห็ด
ว่าคน
มาพอเขาประกันโกนิโปม
บ่หูปลาแล้วแหละครับ เขามาเมืองปลา
มาสำรวจค่ะสำรวจป่า
แต่ที่
เพื่อปีหน้าป่าใหม่เนาะ เห็ดปวกขาวไง เขาอาจสิได้ออกมาเก็บอยู่นี้เพิ่นว่าแล้ว
กับใกล้ๆแต่ว่าสิหาคนที่โปมอีกก่อนพี่น้อง
สิหาคนนิโปมอีกอยู่ดอกค่ะพ่อ
คน
ได้ไปปน
แซ่บเด้อคนที่โปม
หวยมันหลายอยู่เนาะมันตื่นน้ำเนาะ ค่ะพ่อละค่ะพี่น้อง พ่อละแล้วรอหลายหมองละ
แมน
ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ในในมือที่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่มี
เฮ็ดบ่มี หายาก
นี่หมานเฮ็ดปกตาเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกก็ใหญ่ใหญ่ <laughs> เห็ดไข่ นี่ ที่เสื้อไผ่ซื้อๆก็คือเห็ดปวกไฟเนาะ
เฮ็ด แมน
<laughs> นี่
อีกอย่างหนึ่งนี่ครับของแซ่บ
หมานี่โปมพี่น้องให้บาวสุวิทกลแต่บ่ได้ทายมาทุกโตเด้อค่ะเพราะว่ามันใส่เวลากลหลายเนาะก็สิทายให้พี่น้องเบิ่งขาวๆแล้วก็มาสรุปเลยนี่
แมน
ได้เป็นลอยเลยแหละนี่เฮาสิไปถอดน้ำปนน้ำ
ไป
ไปสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกากับเบาสุวิทย์น้ำแน่เด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่ค่ะบ๊ายบาย
จะได้ก็
<laughs> พบกันใหม่คลิปหน้า
ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมน้ำเด้อครับ
แมนค่ะเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยมือสอกอะเป็นกำลังใจให้
แมน ให้ให้
อันผู้ที่ประสบ อันนี้เนาะ สถานการณ์อันโหดหู
แมนครับ
<laughs> บ่อยากสิคือพอบ่อยากสิคือเห็นคันคือเห็นยามใดก็โอ้ลิตนลิตนแห้งค่ะแบบ
มันก็ ทำเกินไปเนาะครับ
เป็นลูกผู้ใดเป็นอันนี้ผู้ใดก็ต้องอันนี้เนาะพี่น้องเนาะมัน มันมันสุดอีหลีค่ะสำหรับหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ หมอแน่กะลูกก็ท่านได้ออกอยู่สิเห็นหน้าลูกบ่แห้งแล้วก็บ่ได้เห็นเนาะโอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะไปละค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสู้ๆครับทุกท่านทุกคนครับ
น้องอีโปมของเฮาตอนนี้เฮาก็มาหอนเฮือนละค่ะแล้วก็นี่ก็สิแบ่งถอดแหน่แบ่งปนแหน่เนาะค่ะเดี๋ยวปักหลายโตแล้วค่ะ เป็นร้อยกว่าโตพุ่นเด้อค่ะปนแป๊บเดียวหูมันตื่นไหมค่ะนี่อันนี้ก็เฮ็ดของเฮาเนาะค่ะหมานๆอยู่ค่ะมื้อนี้หมานสองอย่างเนาะ ในวันที่หาเห็ดยาก ไปละ